ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบ Free Fire นะครับ เกมค่าย Garena นะครับผม ผมก็จะไม่มีอะไรหรอก ผมจะเล่นปืน ผมจะทดลองดูแล้วมันโยนยังไงวะ อือฮึอ้าวหมดแล้วเหรออ๋อ ผมจะไฟเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นมีดนะครับ อ๋อ เหมือนนะ อ๋อ เดี๋ยวเราลองไปยิงสัตว์ดูนะครับ ว่ามันจะทำ damage ได้ไหมครับ ไปดูอ๋อครับ ตอนนี้ผมก็ได้เสกหมูแล้วผมเฮ้ยเฮ้ยยิงได้นะครับผม ดูดูดูมันเล็งยากนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีเป้าเหมือนอ่าธนูนะครับผมประมาณนี้ นี่คือสกาเสียงก็ได้นะ เออ อ๋อ ผมรู้แล้ว ต้องกดเดินนะครับ กดเดินสองทีมั้ง กดย่องเหรอ อ๋อ กดย่องมันจะซูม อ๋อ นี่ ไม่เดิน นี่ครับ อ่า จี ห้าสาม ก็ได้อยู่นะครับ เออ ผมจะลองกับโหเลยแล้วกัน เอาชิบหายเลย ไอ้แม่พังหมด เอาไอ้ไอ้เฮ้ยไอ้ทำเหี้ยอะไรกันกูในคลิปเหี้ยอะไรเนี่ยก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพันยาไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้นะครับอ๋อไม่ยิงอ่ะ อ๋อลูกกระสุนไม่มี เอ้ยฮะนี่นะครับสวัสดีครับไลค์แชร์